สวัสดีครับ มาชมนาฬิกา Wi-Fi จอใหญ่กันอีกหนึ่งเรือนนะครับ จะมองว่าเป็นนาฬิกา Wi-Fi อเนกประสงค์ก็ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ตัวนี้ผมเห็นวางขายในร้านออนไลน์ล่าสุดนะ จริงๆ อยากได้มานานแล้วแหละ ก็เลยสั่งซื้อมาใช้งานกะจะเอามาติดผนังที่บ้านนะครับ ก่อนหน้านี้ผมรีวิวนาฬิกาเล็กๆ ขนาด 3 นิ้วไป มันเล็กมากนะครับ ตัวนี้ขนาดใหญ่ก็จะเอามาติดไว้ชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตั้งเวลานะ ปกตินาฬิกาพวกนี้เขาจะเชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ ผมสั่งซื้อตัวหนังสือสีขาว พื้นสีดำมานะครับ จริงๆเขามีทั้งหมด 5 สีตามนี้นะครับ เขาสามารถที่จะเชื่อม Wi-Fi ได้โดยฟังก์ชันหลักๆ ด้านหลังก็จะมีเขียนว่า Wi-Fi วัดอุณหภูมิความชื้นนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตั้งเตือนได้ แล้วก็เป็น LED นะครับ ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นวัดแสงหรือเปล่านะ แล้วก็เป็น 12 หรือ 24 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็มีวันที่วันเดือนปีปฏิทินนะครับ อื่นๆ ด้านนี้ก็จะมีบอกว่าใช้กับแอป Smartlife นะครับคลื่น 2.4 อื่นๆ ก็น่าจะเป็นสเปคมาตรฐานของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับแอป Smartlife นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นิดหน่อยนะครับ เป็นการผ่านมาตรฐานบางอย่าง เป็น WiFi Clock 2868 นะครับ เข้าใจว่าเป็นโมเดลเขานะ ด้านในนะครับมาดูกันเลย เข้าใจว่าน่าจะตั้งค่าไม่ยากนะครับ ส่วนประกอบก็มีอยู่เท่านี้เลย จริงๆมีสายด้วยนะครับ โอเคหมดแล้วครับ เล็กๆตัวนี้จะเป็นหมุดนะครับ เข้าใจว่าเป็นตะปูนะ ต่อกับผนังหรือไม้นะครับ แล้วก็แขวนเลย ซึ่งไม่แน่ใจเราใช้น็อตเราก็ได้นะครับน็อตกับพุกขันได้เช่นเดียวกัน สายไฟเป็นสายแบบอ่อนๆนะครับ ก็สวยดีนะ สายแบบนี้ค่อนข้างทนนะครับ เป็นซิลิโคน ดูดีมาก ความยาวสายผมวัดได้ 3 เมตรถ้วนนะ วัดด้วยการกะประมาณเอาโดยใช้แขนนะครับ ปกติก็ใช้วิธีนี้ 3 เมตรเป๊ะๆเลยนะ ก็โอเค สวยดี สามารถแขวนแล้วก็เสียบกับอะแดปเตอร์ด้านล่างได้สบายๆนะครับ แจ็คตัวนี้จะเป็นแจ็ค DC 3.5 มิลโดยประมาณจริงๆก็โอเคครับ 3.5 มิลปกติอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น USB-A ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแจ็ค 3.5 ก็คือไฟ 5 โวลต์เขาจะใช้แจ็คขนาด 3.5 มิลนะครับ ตัวนาฬิกาถือว่าค่อนข้างใหญ่มาพร้อมกับฟิล์มกันรอยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีปุ่มอยู่ 1 2 3 4 นะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้ ตัวนี้เป็น time แล้วก็ alarm level Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีตั้งค่าไว้ให้ ตัวนี้เป็นขาตั้ง สามารถตั้งได้นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็บริเวณนี้เขาจะมีเขียนข้อความเอาไว้พร้อมติดสติกเกอร์นะครับ เขาบอกว่าถ้าต้องการให้ memory ไม่หายเวลาที่เราถอดปลั๊กก็ให้ใส่แบตเตอรี่เข้าไป ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 2A 1.5 โวลต์นะครับ 2A 1.5 ก็คือเป็น 2A ทั่วๆไปนี่แหละ แต่ถ้าเป็น 1.2 ไม่แน่ใจว่าได้ไหม แต่ 1.5 ก็ได้ เป็นฐานชาร์จก็ได้นะครับ ฐานชาร์จ 1.5 โวลต์ ลิเธียมไอออนมีเยอะแยะมากมาย ตัวนี้มีที่แขวนให้ ถ้าเกิดว่าแขวนสามารถทำได้ 2 แบบก็คือหาอะไรมาห้อยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเจาะก็ได้ ปกติแล้วก็ถ้ามีน็อตตัวเดียวผมก็กะว่าจะแขวนเอาก็ได้นะครับ อื่นๆมีที่ระบายตรงนี้ส่องเห็นด้านในนะ เป็นระบายความร้อนทำออกมาได้ดีครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะร้อนหรือเปล่านะ ก็ลองใช้ดูก่อน ไม่น่าร้อนครับ ตรงนี้จะมี snooze light ซึ่งมันไม่ใช่กดนะครับ ตัวนี้กดไม่ได้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นระบบสัมผัสหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองทดสอบกัน ส่วนด้านล่างก็จะมีเขียนนิดหน่อย ตามนี้โหมด 2868 Made in China นะครับ ตามนี้นะ อื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ สายไฟอยู่ตรงนี้ เสียบพอร์ตแจ็ค DC เข้าไป DC 5 โวลต์เขาเขียนว่า DC 5 โวลต์ตามนี้นะครับ ก็เสียบชาร์จปกติ
ขนาดความยาวของนาฬิกาวัดได้ที่ประมาณ 19 เซนนะครับ ส่วนความสูงของนาฬิกาจะอยู่ที่ประมาณ 12 เซนนะครับ
ผมเสียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือเลยครับ เป็นอะแดปเตอร์ 5 โวลต์ 2 แอมป์ก็ได้นะครับ โอเคมาแล้ว ก็ตามนี้เลยนะครับ เขาก็จะบูตสักพักหนึ่ง ตอนนี้คือบูตอยู่นะ โอเคมาแล้ว เป็น PM 2 PM นะครับ ตอนนี้เวลาเพี้ยนอยู่นะ แล้วก็เดือน 1 วันที่ 1 วันอาทิตย์ แล้วก็อุณหภูมิ 85 องศาฟาเรนไฮต์ 46% นะครับ ตามนี้ ซึ่งก็ดูสวยดีนะ Wi-Fi ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เขาบอกว่าเชื่อมต่อแอป Smartlife ซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะตั้งได้หมดผ่านแอปนะ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ หรือถ้าคุณจะตั้งผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับ ตั้งเวลา ตั้งกระดิ่งเหมือนตั้งปลุกนะครับ แล้วก็เลเวล Wi-Fi นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่า Wi-Fi ตรงเนี้ยสัญลักษณ์ตรงนี้เขาจะตั้งอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งลองดูหน่อย ถ้าเกิดกดแบบนี้ มีเสียงดังติดๆ แล้วก็ Wi-Fi ยังกระพริบอยู่นะครับ เขามีคู่มือมาให้ คู่มือก็ค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็แผ่นใหญ่ ประมาณว่าเป็นเกือบๆจะ A3 เลยนะครับ เขาคือ A3 พับมานี่ใหญ่มาก มี 2 ภาษานะครับ เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีน ฝั่งนี้ใหญ่ๆ ตรงนี้เต็มหน้าเลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เขาบอกว่าเชื่อมต่อแอป Smartlife นะครับ ตามนี้กดสแกนขึ้นมาเป็นคลื่น 2.4 แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากนาฬิกานะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เห็นตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน การเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยุ่งยาก เดี๋ยวดูตามคลิปก็ได้นะครับ วิธีเชื่อมต่อนาฬิกา Wi-Fi Smart Life จอใหญ่ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆเลยครับ ด้วยการเชื่อมต่อผ่านแอป Smart Life ผ่าน Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับ อันดับแรกก็ให้คุณเปิดมือถือหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ไปยังเราเตอร์ที่เป็นคลื่น 2.4 นะครับ ผมจะใช้ MacMan 2 นะ ผมก็เชื่อมต่อ MacMan 2 นะครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็ไปสลับเพื่อที่จะใช้งานแอป Smart Life นะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยให้เขาขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกก่อนนะ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ Wi-Fi ก็เป็นเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ อยู่ที่ MacMan 2 ให้คุณกลับไปที่แอป Smart Life นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับนาฬิกา ตอนนี้นาฬิกาปล่อย Wi-Fi ออกมาอยู่นะครับ ฉะนั้นผมก็จะ กดเครื่องหมายบวกนะ กดเครื่องหมายบวกด้านนอกตรงนี้เลยนะครับ แอปเวอร์ชันใหม่จะเป็นแบบนี้ไม่ต้องเพิ่มให้ยุ่งยากเขาขึ้นมาเองเลยนะครับหรือคุณจะ add device เชื่อมเองก็ได้ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้นะ แต่เขาขึ้นมา เขามี Bluetooth Edge อยู่แล้วคือบลูทูธคุยกัน แล้วก็เจอว่าอุปกรณ์ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ คุณก็ add ได้เลย หลังจาก add เสร็จแล้วก็บอกว่าให้นาฬิกาเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อนี้ ตรงกับ ตอนนี้ที่มือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้อยู่เช่นเดียวกัน ถัดไปครับ เขาก็จะมีการเชื่อมต่อกันเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้วิธีนี้ ระบบจะบังคับให้คุณไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปล่อยออกจากนาฬิกานะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน คนละวิธีนะ วิธีนี้ auto แต่ถ้าเกิดว่าระบบนำคุณไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากนาฬิกาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้วิธีเดียวกันนะครับ ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง โอเค เชื่อมต่อแล้วมัน auto หมดเลยนะครับ ถัดไปก็เสร็จสมบูรณ์ครับ เยี่ยมเลย ง่ายด้วยนะครับ ตอนนี้ สังเกตดู เวลาเปลี่ยนแล้วนะครับ เขา sync แล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็น Wi-Fi ตรงนี้รูปใบพัดนิ่งแล้วนะครับ เวลาตรงเป๊ะนะครับ วันที่ 20 เดือน 1 เป็นวันจันทร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ข้ามวันแล้วนะ ส่วนอุณหภูมิก็เป็นฟาเรนไฮต์สังเกตดูในแอปครับ ในแอปก็จะมีการตั้งค่าได้หลายอย่างนะ ตอนนี้เขามีกราฟด้วยเป็นกราฟอุณหภูมิ กราฟความชื้นนะครับ ตอนนี้ความชื้นอยู่ 46% นะครับ ขณะนี้นะ แล้วก็ Smart เราสามารถที่จะตั้ง Linkage ได้ ตั้ง scene ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของการเชื่อมต่อนะครับ ลอง add ถ้าเกิดอะไรขึ้น then แล้วทำอะไรนะครับ ก็เป็น scene ทั่วๆไปในแอป Smart Life คุณสามารถที่จะเอาเวลามาเป็นตัวกำกับได้นะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เปลี่ยนนะครับ หรือเวลาเปลี่ยนให้ทำอันนี้อันนี้ ก็ตั้งค่าได้ โอ้โห มีลูกเล่นเพียบเลย เยี่ยมครับ รู้สึกชอบเลยครับ ตัวนี้ผมรอมานานแล้วนะ ถัดไปครับ Alarm ตั้งปลุกได้ Temp Alarm ถ้าเกิดว่า อุณหภูมิเท่าไหร่ให้มีการแจ้งเตือนนะครับดีเยี่ยมนะครับ คุณสามารถที่จะเอาไป detect บริเวณห้องต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็ถอยออกมาก่อนผมไม่เอานะ เอาใหม่นะครับ เขาบอกว่ามีกำหนดผมจะปิดนะ เหมือนเขาไม่ให้ปิด ผมปิดก่อน ปิดได้ครับ เน็ตอาจจะช้าเป็นที่เน็ตผมเอง แล้วก็ถัดไปครับ เตือนความชื้นก็เตือนได้ แต่ไม่เตือนครับ ของพวกนี้ผมไม่เอานะครับ Push ให้มีการแจ้งเตือน Temp Alarm ให้มีการแจ้งเตือนตามนี้ไม่เป็นไรครับ ข้าม ส่วน History เก็บ History เก็บประวัติอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะให้เขาเก็บประวัติได้ เราไม่จำเป็นต้องตั้งเวลานะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะ auto นะ template เขาเหมือนตั้งเอาไว้แล้วนะครับ ตั้งเอาไว้แล้วว่าเวลาต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ส่วนของการตั้งวันเดือนปีวันจันทร์อังคาร พวกนี้ก็ต้องตามนี้ สงสัยว่าคงจะต้องตั้งมือนะครับ ผมจะลองกดนะ ผมจะลองกดที่ปุ่ม time ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม time ดูเหมือนว่า พอกดปุ่ม time เสร็จแล้วเนี่ยครับ พอกดปุ่ม time เสร็จแล้วจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ คุณก็กด บวกหรือลบเพื่อเปลี่ยนนะ เป็น 24 นะครับ เป็น 12 24 ตรงนี้นะครับ ผมต้องการเป็น 12 โอเค แล้วผมก็กดปุ่ม time ต่อนะครับ แล้วจะเป็นการตั้งเวลา ซึ่งการตั้งเวลาก็ไม่ได้จำเป็นครับ ตอนนี้คือเขาซิงค์ Wi-Fi อยู่แล้วนะ ก็ผ่านไปเลยนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องตั้งเองก็ได้ ปีก็ปีถูกต้องนะครับ เดือนก็เดือนถูกต้อง แล้วก็วันก็ถูกต้องครับ วันจันทร์อังคารพวกนี้ก็ถูกต้อง ผมไม่แน่ใจว่านี่คืออะไร น่าจะเป็นภาษาครับ ภาษาอังกฤษอันนี้เป็นภาษา ก็ข้ามครับ ต่อไปเป็นวันจันทร์ กลับมาแล้ว แค่นี้สำหรับปุ่มการตั้งเวลา การตั้งเวลาไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับ ทีนี้การตั้งเตือนครับ ตั้งเตือนเตือน 1 เตือน 2 เหมือนเปิดใช้งานตามที่เราตั้งเอาไว้ในมือถือ alarm 1 alarm 2 เตือนทั้งคู่ปิด แค่นี้นะครับ แล้วก็ลองกดบวก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปิดหน้าจอ ถ้ากดบวกก็คือปิดหน้าจอ ถ้ากดบวกค้าง เปลี่ยนเป็นองศาเซลเซียสนะครับ ถ้ากดบวกค้างจะเปลี่ยนเป็นองศาเซลเซียส สลับอุณหภูมินะครับ สลับชนิดอุณหภูมิ กดบวกค้าง องศาฟาเรนไฮต์กดบวกค้างอีกที เป็นองศาเซลเซียสนะครับ กรณีปุ่มบวกนะ จริงๆก็ดูธรรมดาธรรมดานะ ที่ผมต้องการคือต้องการให้มันปรับตั้งเวลาอัตโนมัติตามอินเทอร์เน็ตนี่แหละ ตามเซิร์ฟเวอร์นี่แหละ เท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของอื่นๆเนี่ยแอป Smart Life ไม่ได้จำเป็นเลยครับ ต้องการแค่ เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแอปไหนก็ได้ แต่พอดีเขาวางขายให้เชื่อมต่อกับแอป Smart Life ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถเอาเรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็เรื่องของความชื้นไป trigger หรือไป ส่งต่อให้ระบบอื่นทำงานได้ หรือเป็นเงื่อนไขในแอป Smart Life ได้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้หลายแบบ ก็เอานาฬิกา Wi-Fi มาให้ชมครับ สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างดูดีนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะทนแค่ไหน แต่ก็ราคาไม่แพงครับ สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะ ผมเอามาใช้งานเองนี่แหละ ก็เลยถือโอกาสเอามารีวิว แล้วก็ทำวิธีตั้งค่าไว้ให้หลายๆ คนที่ซื้อนาฬิกาตัวนี้มาก็สามารถตั้งค่าตามผมได้ หรือผมทดลองมาให้แล้ว ปุ่มไหนกดค้างทำอะไร หรือกดครั้งเดียวทำอะไรจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องเสียเวลาด้วยทำง่ายๆ ใช้ง่ายๆ ตามคลิปนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับ ส่วนอื่นๆก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรที่เหลืออยู่ก็ลองดูว่าเขาจะใช้งานได้ราบรื่นแค่ไหนนะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่แนะนำว่าให้ใส่แบตเตอรี่ไปด้วย เพื่อที่จะเก็บ memory นะครับจะได้สะดวกกว่าแต่จริงๆแล้ว ถามว่าเก็บ memory ไหมมันไม่จำเป็นต้องเก็บนะครับ เนื่องจากว่า นาฬิกาเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ sync เวลาอัตโนมัติอยู่แล้ว เขาไฟดับเขาก็เปิดขึ้นมาก็ sync เวลาเองก็แค่นั้นเลยครับ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ